ก็กราบสวัสดีครับพี่น้องชาวแอ๊ด หลังโบสถ์ที่รักทุกท่านของผมครับ วันนี้ผม แอ๊ด หลังโบสถ์ที่รักไม่ได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะครับ วันนี้ จะพาเพื่อนๆไปหาจับปลาในเขตเมืองกรุงเทพ ซึ่งอยู่จังหวัด สมุทรปราการเป็นปริมณฑลติดต่อกันกับกรุงเทพนะครับเพื่อนๆครับ ยุคนี้สมัยนี้หาเงินอย่างเดียวคงเลี้ยงชีพตัวเองไม่ไหวนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องหาอะไรที่มาทำให้เราไม่ต้องใช้เงิน แล้วเราก็จะอยู่ได้ กับวิกฤตโควิดในช่วงนี้นะครับเพื่อนๆ <coughs> ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอ๊ด หลังโบสถ์ที่รักด้วยนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อผมจะได้ทำคลิปต่อๆไปออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับดูกัน แล้วก็สำหรับวันนี้ผมจะไปรับน้องอีก2คนนะครับ ไปหาปลาด้วยกันทั้งหมด รวมกับผมเป็น3คน เพื่อจะไปหาเพื่อนที่ สมุทรปราการอีก1คน ซึ่งคนคนนี้ สำคัญนะครับ เพราะเพื่อนคนนี้จะพาเราไปแหล่งที่ว่า ไปจับปลาไปหาปลา เอาเป็นว่าจะสนุกสนานแค่ไหน ก็เพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแอ๊ด หลังโบสถ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเราจะได้พาเพื่อนๆลุยๆต่อไปอีก ยังไงก็เดี๋ยว ไปชมบรรยากาศการเดินทางแล้วก็ไปถึงที่บ่อที่เราจะไปหาจับปลาเนี่ย ผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้เต็มๆให้เพื่อนๆได้รับชมอีกเหมือนเคยนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเพื่อนครับไม่พูดมาก มันเจ็บคอเหมือนจะเป็นโควิดหรือเปล่า เดี๋ยวเจอกันที่ สมุทรปราการกันเลยครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5นิดๆนะครับเพื่อนๆครับ ที่เราออกเดินทางไปรับน้องๆ แล้วก็จะเดินทางไปที่ สมุทรปราการกัน ทริปนี้ก็เป็นการใช้รถยนต์นะครับผมไม่ได้ใช้รถมอเตอร์ไซค์พาเพื่อนๆไปเที่ยวนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษที่จะพาเพื่อนๆไปดูวิถีชีวิต ของผมในแต่ละวัน ว่าเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ไม่ได้ไปเที่ยว ผมอยู่ยังไงผมกินยังไงนะครับเพื่อนๆครับก็จะพาเพื่อนๆมาดูอีกมุมนึง ของผมนะครับ แล้วก็ถ้าหมดช่วง โควิดไปสามารถเดินทางออกไปเที่ยว ผมก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับ อย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับเพื่อนๆครับอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ การ เดินทางของเราก็จะมีติดขัดขลุกขลักนิดหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เป็น ช่วง โควิด ทั่วโลกนะครับเพื่อนๆครับที่เขาเป็นกัน ก็ที่ทำงานผมก็ มีติดบ้าง อะไรบ้างนะครับเพื่อนๆครับแต่ว่า ผมก็ ยังเอาตัวรอดมาได้ <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรอดได้อีกนานแค่ไหนนะเพื่อนๆนะแต่ก็จะพยายามดูแลตัวเองให้ ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ยังไม่ได้ทำงานนะเนาะเพราะว่าเราเตรียมตัวที่จะออกเดินทางมา กันตั้งแต่เช้ามืดเลย เพื่อจะได้ไปถึงที่จับปลากัน แต่เช้าแล้วก็จะได้ลงมือกัน หาปลากันนะครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ไม่มีอะไรให้เพื่อนๆได้ดูมากมายนอกจากแสงไฟ <laughs> แล้วก็รถที่วิ่งผ่านกันไปมานะครับ ก็เสียดายอยู่ ผมก็อยากจะพาเพื่อนๆเที่ยว ให้แบบต่อเนื่องด้วยมอไซค์เนาะแต่มันก็ทำไม่ได้ ช่วงนี้มันติดที่โควิด ระบาดเยอะมากเลยเราต้อง save ตัวเองดูแลตัวเองให้ดีนะครับเพื่อนๆครับ สิ่งสำคัญอันดับหนึ่งที่ป้องกันตัวเองได้ช่วงนี้ก็คือการใส่แมสนะครับใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะครับ จะช่วยให้เราลดอัตราการติดเชื้อจากคนอื่นได้ ดีพอสมควรนะครับเพื่อนๆครับ โอเคเราจะไปกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะ ว่าระหว่างการเดินทางของเราเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะ บรรยากาศในเมืองกรุงตอนเช้าๆอย่างเงี้ย รถจะเยอะไหมรถจะติดไหมนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆ ชมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะไปรับน้องอีกคนนึงแล้วก็ไปรับอีกคนนึงแล้วก็ ถึงจะเดินทางไปที่สมุทรปราการไปหาเพื่อนนะครับ ไปครับลุย โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็รับน้องๆมา ครบทุกคนแล้วนะครับ แล้วก็พระอาทิตย์ก็เริ่มทำงานแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่บ่อที่จะหาปลาอีกทีหนึ่งที่สมุทรปราการกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะเก็บบรรยากาศอะไรที่มัน สวยๆงามๆให้เพื่อนๆได้รับชมระหว่างเดินทางกันด้วยนะถ้าเกิดว่าเจออะไรที่มันดีๆนะครับ ตอนนี้ ขอ ขับรถ ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเจอกันที่บ่อนะครับผม
ย่างทันกัน
โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับเพื่อนแล้วนะก็จะ ไปที่บ่อที่จะหาปลากันแล้วนะครับ นี่ครับ เราได้ คนขับรถแล้ววันนี้สบายแล้วไม่ต้องขับแล้ว เราได้นั่งสบายๆสักวันพาเพื่อนๆสนุกสนานอีกสักวันหนึ่งนะครับ ถ้าเดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่บ่อกันเลยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่นู่น ทีเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับเส้นทางจะเข้าไปหาปลานะครับเราเจอเจ้าถิ่นก่อนนะตอนนี้ เจ้าถิ่น ขออนุญาตหลบข้างทางสักนิดนึงครับพี่ เนี่ยครับเจ้าถิ่นฮะ ไม่ยอมครับ ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วเดี๋ยวไปต่อครับเพื่อนๆไปดูข้างในกัน ก็จะเป็นคลองเหมือนคลองชลประทานนะเนาะ เห็นที่นี่แล้วก็คิดถึงบ้านนะครับ
อะไรมีคนมาจอดก่อน
น้ำใสสะอาดนะครับ
มีคนมาจอดก่อนโอ้ขึ้นหลายคันโอ้เขามาโอ้มายกสะดุ้ง
โอ้มีคนเข้ามาก่อนเราว่าเรามาแต่เช้าแล้วนะก็ยังมีคนมาก่อนอยู่นะ
คือว่าเราวันนี้วันอาทิตย์
เดี๋ยวจะหาที่จอดรถก่อนนะครับเพื่อนครับ นี่นะครับ ที่เราจะหาปลานะ มันตรงนี้เป็นประตูน้ำนะครับเนี่ยเป็นประตูระบายน้ำ ทีมงานก็กำลังเตรียมอุปกรณ์จะลงมาแล้วนะ
มันเข้ามาตีเด่นเข้ามาตีแล้วแต่ก่อน เบิร์ดเลยนะ เลย
ก็ได้เอาเป็นไม้แบบ ยื่นไปดีแล้วแล้วไม่ลง
เอาลงเลยลงเลย
ลงเลยนะเพราะงุ้มหอยนะมันบ่
มันมีหอยอยู่ไหม
มีหอยนะ
มันจะลงมาขึ้นยังไงกันแล้ว
มีไหมอยู่
ไอ้ว่าไปเข้าไปกลางมันดีว่าเก็บม่องนะ
เดี๋ยวแต่มากเอาเลย แต่ตอนนี้เขาเปิดประตูน้ำอยู่ สายๆจังมาเราจะปิด
ไป
ก็ต้องเดินลงนะดึง
โอ้โหย้อนทาง
เดี๋ยวผมลองมา คือว่า อุ้ยอาชีพเก่าจน ดอกแรกก็พันเลย เจ๋ว
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
เป็นยังไงกันบ้างครับฝั่งนี้
ดังยังไม่เสร็จเลย
<coughs>
ไม่เสร็จเลย
เอา นี่บ่เอาหญ้าไปทุนนี่บ่ ก็พอดีเลยเนาะเอาหญ้าไปทุนนี่มา โอ้ยสั่นเนาะ ใช้ว่า20ตาว่ามันสิยาวบ่ยาวนะ
มันหน่อยเลยล่ะ มันหน่อยดิเดี๋ยวแก้มันพาดึงไปมัน
เขียน
มันแม่น4เส้นอยู่บ่คือหน่อยแท้
มันจี้เลยพี่
สองเส้นนี่หลานเลยเนี่ย มันว่าสี่เส้นมันว่า
ทำสองเส้นไหม นี่คือปลานั่นเลย
หยิบให้เฮาผิดเดี๋ยวนี้เมื่อวานเนี่ยเฮาก็บ่ได้เบิ่งเมื่อวานเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆครับตะข่ายสงสัยจะมาผิดรุ่นนะ
3 เส้น
มันจะได้ตัวใหญ่ไหม
3 เส้น
<laughs> ตะข่ายเล็กเหลือเกิน
4 เส้นก็ได้
มัดเสนียวเจ็บเนาะ
ติดหมดเลย
ตรงนู้นเขาจะยกสะดุ้งนะครับผมเห็นเขาขึ้นหลายตัวแล้วก็จะมีทอดแหหว่านแหด้วยนะ
คอยย้อนคอยย้อน
คนก็ค่อยๆทยอยมาแล้ว คนค่อยๆทยอยมากันแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่ว่าเอาปลาขึ้นมาบ้างนะครับ
ตำตรงนี้ปลาตำฟงมาเวิร์ดไหม
เพราะมันหน่อยหน่อย
โอ้ยต่อตัวนี้
มันยกสะดุ้งได้
ต่อได้เจ็บ
ต่อหลายไปเถอะ
ข้างต่อได้น้อง
เลือก
ล่างแหก้อนบาทแรกว่าซั่น
ของยังยิบ
วันที่ตัวเลย
ตอนนี้เรา เลิกเอาแหกับตะข่ายลงแล้วนะครับหันมาเอาเบ็ดสู้นะครับตอนนี้
ยังไง
เบ็ดก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆกันเพื่อนๆ พอได้นิดๆหน่อยๆเนี่ย นะ มันก็จะ อันนี้หน่อย นะ หลังจากที่ โอเคไหมครับเพื่อนๆครับนี่นะ
มัดสองมัดสามเนี่ย
นี่คือ
คักเอาเลย
เรามาก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วนะตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะ คนก็ทยอยเริ่มทยอยมา เขาก็มาหาอย่างเราบางคนก็เอาแห เราก็ใช้แหเหมือนกันแต่มันก็ ไม่โอเคก็เลยเปลี่ยน เนี่ยนะครับ
เปลี่ยนสูตรสิ
เปลี่ยนสูตรใหม่ใช้เบ็ดอย่างเดียว เพราะว่าเจ้าถิ่นเพื่อนแนะนำว่าต้องลงเบ็ดอย่างเดียวครับไม่จำเป็นจะต้องใช้แห หรือใช้ตะข่ายเลย
ยันยิงยันขึ้นอีก เอาขึ้นมาให้หนังที่เอาลงไว้
ขั้นพูน
นี่บอก
โอ้ย
แค่นั้นวะ
เออ
ยังบ่ได้เจอ มาแล้วครับเพื่อนๆครับ ตัวกำลังสวยๆครับ ก็ไซส์ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราตกไปเรื่อยๆนะครับ ไซส์นี้ก็ <coughs> ตัวก็กำลังสวยๆนะครับเพื่อน โอเค นี่ครับ ตัวสวยๆครับ
ไฟกำลังสวย
เอ้า ต้นล่มนี่เว้ย
ตามคา
เดี๋ยวตัวนี้บ่เนี่ย
นะ เหลืออยู่โลนึงต้องไปซื้อมาอันนี้ ปั่นย้อนลงไปกันก็ได้เอาสิไปให้ได้หน่อยเบิ่ง เดี๋ยวนะ
แต่มึงสูตรนี้หรอนี่ สูตรนี้เบ็ดหอยน้ำเลย เอาเดี๋ยวยิกกักยิกกักยิกกักเลยนะ
เอารุ่นโบ้เลยวะ
เอาใส่เขาอาศัยว่าได้ปลาเนื้อหนังน้ำเนี่ยคือหรือว่า
เอาดึง นี่นะครับ รอบนี้3นะครับมือฉมัง พระสังจัดขึ้นมา3
สามตัวนี้ใหญ่ความเนี้ย เอาเก็บเอา
เอาโทรศัพท์ไปกัน
โอ้โห
ไว้ถึงนะเดี๋ยว
3ตัวเน้นๆ
มังอยู่ใส่นี่
นะครับไซส์กำลังสวยครับ
พวกกันไปหอดเฮียนได้ว่าตายเขาดีนะ เสียไปได้นะ
ตอนนี้ก็ย้ายที่มาใกล้ๆหน้าประตูแล้วนะครับหน้าประตูน้ำนะครับ มุมนี้ก็ เริ่ม จะกินเริ่มจะติดแล้วนะ จากที่เงียบๆมาสักพักหนึ่ง เราก็ย้ายมาฝั่งใกล้ๆประตูนะครับ อาการก็เริ่มดีขึ้นเริ่มมีติดบ้าง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆแล้วครับบ่าย 3 กว่าๆแล้ว ใกล้จะได้เวลากันแล้วแหละ นี่เป็นประตูน้ำนะครับประตูนี้คือจะปล่อยน้ำส่งออกทะเลนะฮะ นี่ฮะ ทีมงานเราก็ยังสู้อยู่นะ ถึงจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะก็ยังสู้อยู่นะ เราย้ายจากมุมนู้นนะมุมรถตรงนู้นมา ย้ายมาตรงนี้นะเพื่อจะเปลี่ยนมุมบ้างนะ ประมาณนี้นะ บรรยากาศ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูไปเรื่อยๆนะบรรยากาศนะการหาของเรานะ ครับเพื่อนครับก็เวลาช่วงสุดท้ายกันแล้วเดี๋ยวพวกผมและทีมงานก็จะได้เก็บของนะครับ แล้วก็จะรวบรวมให้เพื่อนๆได้ดูว่าวันนี้ได้เยอะสักแค่ไหนนะ ครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกัน โอ้โห นี่นะครับรวมยอดนะครับเพื่อนๆครับ รวมยอดนะครับ
ใส่นี่บ่
อีกวิธีบด นี่อยู่มันครับอยู่ มันหน่อยเด้นี่
กูหน่อยดอกสำนีคือเลย เอาน้ำใส่บ่นี่ว่างเลย
เดี๋ยวใส่เฮ็ดหยัง
มาตาม
ตัวสีแซ่เมื่อบ่ตัวสีเฮ็ดเลย
ไปเลย
ให้ผมแบบ
นะครับ ก็เก็บอุปกรณ์ พร้อมที่จะกลับบ้านกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำปลาก่อนนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆครับก็ได้เวลาที่เราจะกลับบ้านกันแล้วนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแอ๊ด หลังโบสถ์ ที่รักด้วยนะเพื่อนๆนะเป็นกำลังใจให้ผมจะได้พาเพื่อนๆ ไปเที่ยวหรือว่าจะไปหาปลาหรือทำกิจกรรมอะไรอีกมากมายนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะขอให้เพื่อนๆโชคดีไม่ติดโควิดกันนะครับ ก็ยังไงเจอกัน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ